หลังจากที่วิกฤตโควิดได้สร้างความเสียหายมากมายมหาศาลไปทั่วโลก พร้อมกับสร้างความเดือดร้อนแสนสาหัสกับชีวิตความเป็นอยู่และการทำมาหากินของพี่น้องหลายสิบล้านคนในประเทศไทย ตอนนี้แม้จะยังประกาศชัยชนะที่เรามีต่อโควิดได้ไม่เต็มที่นัก แต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าการระบาดของโควิดลดลงไปอยู่ในระดับที่เราสามารถควบคุมได้ และได้รับการยอมรับว่าประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งใน มือโควิดได้ดีที่สุดในโลก อะไรที่เราผ่อนปลนได้ก็ได้ดำเนินการผ่อนปลนมาให้ตามลำดับ อย่างไรก็ตามช่วงเวลานี้พวกเราทุกคนยังต้องการ์ดไม่ตกเรายังต้องระมัดระวังให้มากต้องใส่หน้ากากหมั่นล้างมือและยังคงต้องเว้นระยะห่างทางสังคม ตลอดจนหลีกเลี่ยงกิจกรรมการรวมตัวกันในที่คนเยอะ เพราะเราได้เห็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศอื่นๆแล้วว่า โควิดสามารถกลับมาระบาดรอบสองได้ตลอดเวลาหากเราประมาท วันนี้เรายังคงต้องเตรียมรับมือกับอีกหนึ่งความท้าทายที่หนักหนาสาหัสกว่าที่รอเราอยู่ข้างหน้า นั่นก็คือการทำให้คนไทยสามารถกลับมาทำมาหากินได้อีกดังเดิมอีกครั้ง หลังจากที่วิกฤตโควิดได้ทำลายความสามารถในการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนนับล้านล้าน ทำลายธุรกิจทุกขนาดและบังคับให้หลายล้านครัวเรือน ต้องนำเงินออมที่เคยเก็บไว้ออกมาใช้จนหมด ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือทั่วโลกยังคงวิตกกังวล และก็ไม่มีใครรู้ว่าเราจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้อีกเมื่อใด สิ่งที่ผมต้องการก็คือทำให้ประเทศไทยของเรากลายเป็นตัวอย่างการบริหารที่ดีในเรื่องของการพลิกฟื้นเศรษฐกิจเหมือนกับที่เราเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทั่วโลกยอมรับในเรื่องของการจัดการด้านสาธารณสุขได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะพูดถึงสิ่งที่เราต้องทำ เพื่อจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาให้ได้โดยเร็ว ผมขอพูดอีกครั้งนะครับว่าวิกฤตครั้งนี้ ทำให้เราได้ตระหนักชัดว่าประเทศไทยของเรา มีความแข็งแกร่งที่เป็นสุดยอดไม่แพ้ประเทศใดในโลกอยู่สองเรื่อง ซึ่งมันก็เกี่ยวกับความเป็นไทย ของพวกเราทุกคน ความพิเศษของความเป็นไทยสองเรื่องที่ทำให้ผมทึ่งและรู้สึกมีความหวัง ว่าเราสามารถขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วและน่าภาคภูมิใจก็คือหนึ่งผมได้เห็นความพร้อมใจกันของคนไทยที่จะร่วมมือกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว ทำงานด้วยกันและช่วยเหลือกันในยามวิกฤต